สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 6 มิถุนายน 2564 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับลดลงรวมทั้งหมดอยู่ที่ 250 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองนะวันที่ 6 มิถุนายน 2564 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 27,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,750 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 28,350 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,257 บาท 68 สตางค์ค่ะ และ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1892 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1891.395 ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1.11% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.151 ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.21% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ